ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะทุกคน เห็นน้องกวางวิ่งไหมคะทุกคน มะเขือเทศยังเขียวๆอยู่นะคะ
You must have some more
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน
Måste jag mot påsen.
Ja, hur många ägg idag kan jag?
Tre stycken.
โอเค
Bara tre stycken varje dag.
อืม <laughs> คุณยายไปอ่า เอาฟืนขนฟืนนะคะก็เลยเก็บไข่ได้สามฟองนะคะ ตอนนี้ก็ทำอาหารเช้านะคะ ก็ไข่ดาวเหมือนเดิมนะคะ <laughs> ไข่ดาวแล้วก็เบคอนนะคะ เบคอนซื้อมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ อาทิตย์ที่แล้วนะลดราคา อันนี้นะบ่แม่นของเก่านะคะ ของใหม่ <laughs> ถ้าอันใดลดราคาก็จะซื้อนะคะ ลดราคาแบบหลาย วันนี้ก็จะมีเห็ด เห็ดที่ไปเก็บเมื่อนั่นล่ะค่ะ ได้ได้หยิบหนึ่ง <laughs> ก็เลยใส่อ่า ช่องฟรีซไว้นะคะ นั่นแหละ อืม อากาศหนาวมากเลยค่ะมัน ฝนตกพายุเข้า ได้สองสามมื้อแล้วล่ะค่ะ ทุกคนอาหารเช้ากับแบบเก่าเดิมๆเนี่ยแหละค่ะ อันที่ดำๆนี่ก็คือเห็ดนะคะทุกคน เห็ดทรัดคันตะแลนนะคะ ได้หน่อยๆก็บ่เอาถิ่มนะคะก็เฮ็ดกินคือเก่า นะคะ เสียดายของ เอ่อเก็บจากธรรมชาตินะคะ ทุกคนขอให้เบิ่งพริกต้นนี้นะคะ ดอกออกแล้วนะคะ ตอนแรกน่ะ ตอนข่อยย้ายมาสองสามมื้อแรกก็จะร่วงนะคะ ว่ามันสิบ่ยั้งนะคะ ตอนนี้นะ ใบก็สดชื่นนะคะ แล้วก็มีดอกออกพร้อม เป็นตาได้กินบ่คะ <laughs>
F C. Sawadee krap. Oj. Mm. This is bacon and uh, vegetable egg.
Och trattkantarell liten when we folk
Tratt kantarell också. En.
วันนี้พ่อใหญ่ฝรั่งเนาะ
I got one.
นุ่งเสื้อสีขาว
She get two.
<laughs> แล้วว่าเราได้อะเอ่อแค่อันเดียวว่าซั่นค่ะ อัน trattkantarell นะคะ อันนี้อ่า ketchup
Mm.
Ketchup you forget there.
Ja.
Stora.
I have
อ๋อ
This make in Turkey by.
That very cheap only uh
Ja, one krona.
nitton
Ja.
nitton kronor.
Because it's not tomat. See?
<laughs> แล้วว่าบ่แม่นของแท้ว่าซั่นค่ะ
They make from
ตุรกี
uh, no, they made from make it from uh, not tomat.
โอเค
From tomat uh, pasta that you have in tuben.
อ่าฮะ
Yeah, that they <laughs> make from is cheap,
That is not real ยอโอเค
easy.
อืมอืม
But uh, it's okay.
อืมโอเค มาค่ะทุกคนบาดนี้มากินอาหารเช้าแซ่บๆ นำพ่อใหญ่ฝรั่งนำข่อยนะคะ หนวดก็บ่โกน <laughs> ทุกคนดอกไม้นี่นะได้นานมากเลยค่ะนี่ยังบ่ทันได้ อันนี้อยู่แต่ว่ามีอ่า ดอกกุหลาบนั่นล่ะค่ะที่เหี่ยวแล้วข่อยก็เลยเอาเอาออกนะคะ ดูค่ะทุกคนดอกกล้วยไม้สวยมากเลยนะคะทุกคนเนี่ยนะคะอืมอืมมาค่ะนี่จานข่อยนะคะทุกคน <laughs> แซ่บๆด้วยกันนะคะ อาหารเช้าง่ายๆค่ะ
Mm.
กอดกะทัดคันตะแลนนี่ค่ะ เห็ดที่ใส่ช่องฟรีซไว้นะคะได้หน่อยๆเก็บไว้เห็ดเผิ่งหวานก็ยังเหลืออยู่นะคะบ่แน่มื้ออื่นอาจจะก้อยเห็ดเผิ่งหวาน
Ja, but it's nothing left.
อืมอืม <laughs> เกี่ยงหน่องคือเก่าค่ะทุกคน
Now it's ready.
อืม
Cup kun cup for breakfast.
What's so good honey?
Now we go and uh, shopping.
มื้อนี้ว่าจะพากันไปซื้ออ่า
We're gonna buy umbrella.
กลอนประตูแล้วก็ <laughs> แล้วก็มอดมอดอ่าเฮือนนามอด อาหารไก่
Chicken food.
Chicken food นะคะ วันนี้ใส่เสื้อพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ อ่าแล้วน่ะใส่บ่ได้นะคะ มันตัวน้อยแล้วก็เลยเอาให้ข้อย <laughs> อากาศหนาวนะคะทุกคน วันนี้ก็จะไปซื้อกลอนประตูแล้วก็ อ่า อาหารไก่เท่านั้นล่ะค่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่ฝรั่งก็จะเดินทางวันอังคาร อ่า คันบ่มีเลาจั่งซี้ข้อยก็ไปซื้อบ่เป็นนะคะทุกคน <laughs> นั่นแหละ ก็ต้องให้เลาเตรียม อ่า ทุกอย่างไว้นะคะ แล้วก็จะไปอยู่พู้นน่ะอาทิตย์หนึ่งนะคะ อ่า เพื่อนบ้านน่ะเขาจะไป อ่า โรงบาลมื้อ มื้อเลาเดินทางนะคะ เราก็จะติดรถไปนำเพื่อนบ้านแล้วก็ อ่า จะออกค่าน้ำมันช่วยเพื่อนบ้านครึ่งหนึ่งนะคะ ฝนตกรินแซงแซะนะคะ แต่ก็ต้องไปเพราะความจำเป็นนะคะ
See, I think I fixed this. <laughs>
อ๋อ อืม จริง
Ja, jo, jo.
อ่า
Många andra.
มาแวะซื้ออาหารไก่ก่อนนะคะ ข่อยถามพ่อใหญ่ฝรั่งอยู่ในรถนะคะทุกคน เพราะว่าลมแฮงแล้วก็ฝนตก เสร็จจากนี้แล้วก็จะเข้าในเมืองกันนะคะ
Jag måste lite fix. Fix this också.
ฝนตกมืดฟ้ามัวดินเลยค่ะทุกคน ขนาดฝนตกขนาดนี้คนก็ยังมาอยู่นะคะทุกคน <laughs> เขาก็ยังบ่พากันอยู่บ้านอยู่ช่อง
Ja.
อยู่นี่ก็จะมีอ่าอาหารแซนด์วิชจั่งซี้ล่ะค่ะ ให้คนที่มาซื้อของซื้อหยังอ่านั่งกินนะคะ ปะค่ะบาดนี้เราเข้าในเมืองนะคะร้านนี้นะอยู่นอกเมืองนะคะทุกคน ร้านซื้ออุปกรณ์
Det går bara det. Ja.
ฝนตกฝนตกค่ะทุกคน
Det är ingen fram och tillbaka.
บ่ได้ซื้อหยังดอกค่ะมาจิบกาแฟซื่อๆคนหลายคัก จิบกาแฟก็บ่พ่อใหญ่ก็บ่ให้ถ่ายคลิป <laughs> เพราะว่า คนเยอะเบิ่งอยากอายคนแหน่ว่าซั่นค่ะทุกคนข้อยก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนจิบกาแฟซ้ำ
Very much I think very much because uh, uh, they wake up now and have breakfast and they come.
อื ม
Yeah, of course. See, they can open here. It's very easy. G gå in.
โอเค
Stanna i garaget.
อ๋อ <laughs> พ่อใหญ่เลาจะเอารถเข้าไปเปลี่ยน อ่าล้อนะคะ เปลี่ยนล้ออ่าฤดูหนาว มาค่ะบัดนี้มากิน
Va?
อ่า สมรกตก็คืออ่า แซนด์วิชนี่แหละค่ะ <laughs> ไปในเมืองมาก็มากินน่ะอยู่บ้านคือเก่าล่ะค่ะทุกคน เพราะว่าอยู่ในเมืองน่ะคนหลายแล้วที่นี่อ่าพ่อใหญ่ฝรั่งเลาบ่มักนั่งน่ะค่ะ จักว่าไผแน่เป็นหวัดจักว่าไผแน่เป็นอันนั้นอันนี้น่ะค่ะหลายคนว่ามาดามบ้านนอกน่ะขี้ถี่ขี้เหนียวบ่กินกาแฟอยู่พู้นจักเทื่อนะคะพ่อใหญ่ฝรั่งเลาบ่อยากกิน โอเค
Eller?
เออแอดจ้ะ
What detta?
อืมเบิ่งค่ะทุกคนเป็นไงละเฮ็ดเป็นตาแซ่บบ่คะ
<laughs> What have a cup again?
อ๋อ today
Every day. <laughs>
<laughs> today
Now he is back here.
อ๋อมาค่ะทุกคนบาดนี้มากินแซนด์วิช
I will have some räkor.
อืม
Mm.
อืมโอเค vi äta
Yeah, very good.
อืม very good hela tiden
<laughs> Very luck.
<laughs> So
It's not like India, they're sitting on the roof of the train.
<laughs> okay.
You see?
In Indiana.
Huh? India.
Oh yeah, very <laughs>
Yeah, oh, two thousand people.
They sit in the target.
Oh.
Now finish. Very good.
Yes. Nu är det slut. No more food today. ขอบคุณครับ สวัสดีครับ F C.
We see next time clip, next time video.
Bye bye.
Bye bye.
See you later, alligator.
<laughs>